สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโบนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เรานะคะไม่ได้เจอกันในลักษณะของการอัดคลิปสอนแบบนี้มาสักพักหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในหัวข้อที่ 3 นะคะ เมื่อวานนะคะวันจันทร์จะเป็นหัวข้อ เรื่องของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วจะมีหัวข้อที่ 2 ต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างรูปสี่เหลี่ยม แต่เนื่องจากว่า เนื้อหาตรงจุดนั้นนะคะ เราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ก็คือไม้ครึ่งวงกลมนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราจะต้องใช้สร้างนะคะ เราจะต้องรู้จักการวัดมุมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน คุณครูก็เลย สอนในเนื้อหาที่มันง่ายก่อนนะคะ และเวลาที่เหลือเดี๋ยวคุณครูจะกลับมาทบทวนให้นะคะ ในหัวข้อที่2นะคะ หรือบางครั้งนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราอาจจะเจอกันในลักษณะของการเรียนแบบเปิดเรียนแบบปกตินะคะ เราค่อยเรียนที่โรงเรียนนะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้า 86 นะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นั่นก็หมายถึงความยาวที่อยู่รอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมปกติแล้วจะมีอยู่ทั้งหมด4ด้านนะคะ ถ้าเขาถามหาความยาวรอบรูปก็คือนักเรียนจะต้องเอาด้านที่1นะคะสมมุติให้ด้านนี้เป็นด้านที่1บวกกับด้านที่2บวกกับด้านที่3แล้วก็บวกกับด้านที่4นะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด4ด้านนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น1บวก2บวก3บวก4นะคะ ได้เท่าไหร่ตัวนั้นก็คือคำตอบนะคะ ทีนี้นะคะ พอแทนตัวเลขเข้าไปด้านที่1ก็คือยาวเท่ากับ2นะคะ ด้านที่2ยาวเท่ากับ 2.5 ด้านที่3ยาวเท่ากับ4และด้านที่4ยาวเท่ากับ 3.8 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 12.3 นะคะ อันนี้เป็นการบวกเลขธรรมดานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ว่าการบวกเลขทศนิยมบวกยังไง2.5 นะคะ นักเรียนตั้งทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ถ้า ทศนิยม1ตำแหน่งก็ตั้งให้อยู่กับทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3.8 นะคะ จะเห็นว่าจุดตรงกันแล้วนะคะ5บวก8เป็น13ทด1นะคะ3บวก2เป็น5บวกตัวทด1เป็น6นะคะ ก็จะเป็น 6.3 6.3 บวกกับ2แล้วก็บวกกับ4นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจริงๆแล้ว 2 ก็คือ 2.0 นั่นแหละ แต่เขาไม่นิยมเขียนนะคะ ถ้านักเรียนจะเอามาบวกนักเรียนก็เขียนจุด0แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น3บวก0บวก0เท่ากับ 3 6บวก2บวก4เท่ากับ 12 นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น 12.3 นะคะ งงไหมคะ นักเรียนอย่าเอา 2 มาบวกกับ นักเรียนจะเอา 6.3 มาบวกกับเอา 2 มาตรงกับเลข 3 ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นคนละตำแหน่งนะคะ ตัวนี้มันคือหลักหน่วยนะคะ ถ้าหลังทศนิยมค่อยเอาหลังทศนิยมมาบวกกัน ถ้าตัวไหนอยู่หน้าทศนิยม นักเรียนก็เอามาบวกกับตัวที่อยู่หน้าทศนิยมหรือจำนวนนับนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะข้อที่ตัวอย่างที่2นะคะ ก็จะได้ว่าด้านที่1บวกด้านที่2บวกด้านที่3แล้วก็บวกด้านที่4นะคะ แต่ ผลลัพธ์ก็คือ 16 นั่นเองนะคะ หรือ อีกวิธีหนึ่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าด้านตรงข้ามจะมีความยาวเท่ากันนะคะ ด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากัน ตัวนี้ยาว 5 ตัวนี้ยาว 5 มี 2 ด้านที่ยาวเท่ากัน เราก็จะได้เท่ากับ 2 คูณอยู่กับ 5 และด้านตรงข้ามด้านกว้างนะคะ ยาวเท่ากันนะคะ ก็คือยาว 3 มีอยู่ 2 ด้านก็คือ2คูณ5อันนี้เป็นด้านของความยาวบวกกับ2คูณ3นี่เป็นด้านของความกว้างนะคะ นักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ใช้วิธีไหนก็ได้แต่ผลลัพธ์นักเรียนจะออกมาเหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะ มีค่าเท่ากันนะคะ ในส่วนของตัวอย่างอันที่3นะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนะคะ ก็คือยาวเท่ากับ 3.5 นะคะ มีทั้งหมด4ด้านก็คือ 3.5 บวก 3.5 บวก 3.5 และก็บวก 3.5 4ด้านนะคะ ได้เท่ากับ 14 หรือ นักเรียนจะได้ว่า 4 คูณกับ 3.5 เนื่องจากว่ามีด้านที่ยาวเท่ากับ 3.5 อยู่ 4 ด้านก็เลยเป็น 4 คูณกับ 3.5 นะคะ ผลลัพธ์จะได้เท่ากันนะคะ โอเคนะคะ ไม่ยากนะคะ เรื่องของความยาวรอบรูปก็คือการนำ ความยาวของแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมทั้ง 4 ด้านนั้นมารวมกันเฉยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ